สวัสดีค่ะพบกับแม่เพลินดูดวงเช่นเคยนะคะ วันนี้ Pick a Card 3กองนะคะ หัวข้อค่ะ เรากับเขาจะได้เจอกันไหม เคยเจอหรือยังหรือว่าอยากเจอเขานะคะ ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนยังไม่รู้นะคะ ก่อนที่จะเลือกกองไพ่ค่ะ กดติดตามแม่เพลินนะคะ แล้วก็กดหัวใจค่ะ แล้วเดี๋ยวคอมเมนต์มานะคะ ว่าเลือกไพ่กองไหนนะจ๊ะอ่ะเริ่มกันเลยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขาเนี่ยเรากับเขาจะได้เจอกันหรือเปล่านะคะอ่ะขอดูนะคะว่าคนที่เลือกกองที่ 1 ค่ะไพ่ขึ้น Nine of Pentacles ค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยอุ้ยไพ่ขึ้นมา Devil แล้วก็ Two of Cups ค่ะแม่เพลินคิดว่าค่ะในความสัมพันธ์เนี้ยมีเกณฑ์ที่เขาอยากจะเจอเราและเราอยากจะเจอเขา และในความสัมพันธ์เนี้ยน่าจะเป็นคู่รักกันด้วยนะคะไพ่ขึ้น Devil แล้วก็เป็นไพ่คู่รักค่ะดังนั้นถ้าถามว่ามีเกณฑ์ที่ได้เจอกันไหมแม่เพลินคิดว่าเขาอยากเจอแล้วเราก็อยากเจอนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์นี้อาจจะห่างกันไปด้วยเรื่องของการทำงานก็ได้ค่ะ ไปทำงานไกลๆกันแล้วไม่ค่อยได้เจอกันเป็นไปได้นะคะ มองว่ามีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเจอกันแน่นอนค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 2 ค่ะ เรากับเขาจะได้เจอกันหรือเปล่าคะไพ่ขึ้น Seven of Cups นะคะ แล้วก็ The Sun แล้วก็ Seven of Pentacles ค่ะ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มีความคิดถึงกันอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยแต่ในความคิดถึงตรงนี้มีความลังเลนะคะ ลังเลเพราะอะไรเพราะว่าไพ่ขึ้น The Sun แม่เพลินคิดว่านะ ในฝั่งของเขาคนนั้นนะแม่เพลินคิดว่าเขาเป็นคนที่แบบมีเจ้าของแล้วอะตัวเองไม่พูดตรงๆนะ มีเจ้าของแล้วแล้วบางคนก็อาจจะแบบมีครอบครัว มีลูกแล้วประมาณนี้ ถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอะไรกับอะไรเนี่ยความสัมพันธ์ค่ะไพ่ขึ้น Three of Pentacles ค่ะ ความสัมพันธ์นี้เรากับเขาน่าจะเป็นคนร่วมงานก็ได้ค่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานกัน แต่ทางนี้และทางนั้นเขามีคนของเขาแล้ว ดังนั้นถามว่านะคะ จะได้เจอหมายความว่าความสัมพันธ์เนี้ยเรากับเขาจะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อหรือเปล่านะคะแม่เพลินคิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันติดปัญหาในเรื่องของคนของเขานะจ๊ะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่ 3 ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะได้เจอกับเขาไหมไพ่ขึ้น The Judgment ค่ะ และ The Fool ค่ะ Five of Swords ค่ะ มีเรื่องมีปัญหากันไปทะเลาะกันออกไปนะคะ และนะคะถามว่า The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่ไปแล้วนะคะ เริ่มต้นใหม่กันไปเหมือนประมาณตัดสายสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ และมองว่าในความสัมพันธ์นี้น่าจะไม่ได้กลับมาเจอกันแล้วแหละนะคะ ถามไพ่สิคะไพ่ King of Wands นะคะ ตัดสินใจเลิกลากันไปแล้ว move on ไปออกไปแล้วนะคะ และมีแววที่จะนะคะ ไปเริ่มต้นใหม่กันไปแล้วนะคะแม่เพลินคิดว่าอาจจะไม่ได้กลับแล้วล่ะนะในความสัมพันธ์นี้ ถึงแม้ว่าเราจะคิดถึงเขายังไงก็ตามนะคะนะดังนั้นนะคะแม่เพลินคิดว่าในความสัมพันธ์นี้น่าจะไม่ได้จะกลับมาเจอกันแล้วล่ะค่ะมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ก็นำไปปรับใช้อะไรที่ใช่ไปปรับใช้ถ้าไม่ใช่ไม่สบายใจก็แค่วางลงนะคะ ชีวิตเป็นของเราเองค่ะสามารถลิขิตขีดเขียนของเราเองได้นะคะนะวันนี้แม่เพลินไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ